สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับมื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผม มาติดตามแนวทางดีๆครับผม กับคุณแม่กองของเฮาครับ คุณแม่กองเพิ่นว่าเพิ่นฝันนะครับรอบนี้เพิ่นฝันแล้วครับบ่าวทองพูนก็ฝากมาติดตามไปฝากท่านผู้ชมครับผม คุณแม่กองเนี่ยเพิ่นก็บ่ค่อยฝันครับผมเพิ่นกำลังฝันครับผมบ่าวทองพูนกับรอฉาฝากมาติดตามไปฝากท่านผู้ชมครับผม เรื่องราวความฝันของแม่กองเพิ่นก็ฝันเนาะครับเนาะฝันว่าได้ขี่รถเพิ่นมาครับขี่รถขี่ไปแล้วไปชนคนครับผมท่านผู้ชมชนคนแล้วลวงใส่กกใหม่พร้อมครับผมท่านผู้ชม แล้วลงมาเบิ่งคนแล้วบ่แม่นคนครับผมท่านผู้ชมกลายเป็นผีแล่นไล่เพิ่นว่าซั่นไล่กันอยู่วัดคืนครับผมท่านผู้ชม จนเมื่อยจนอิดครับผมจนตื่นครับผมท่านผู้ชม แล้วเรื่องราวความฝันของแม่กองจะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันเนาะครับคุณแม่กองเนี่ยเพิ่นก็มีตัวเลขมาฝากพร้อมกับผมแล้วตัวเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใดก็ขอให้ท่านผู้ชม ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวต้องพูดเนาะครับ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆกับแม่กองของเฮาในคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต้องพูดนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมครับผมตอนนี้แม่กองมากำลังถ่ายอยู่ครับผม ไปครับไปติดตามแนวทางตัวเลขกับแม่กองกันครับผมว่าแม่กองคลิปนี้เพิ่นจะให้ตัวใดมาครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะแม่กองค่ะ
สวัสดีครับแม่กองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กองเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ค่ะ ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้าน เพิ่นก็บอกให้ตามให้สาวหนิงมาล่ะค่ะ แต่คุณแม่เพิ่นบ่ทันฝันเนาะค่ะ
ครับ
แต่มื้อนี้เพิ่นฝันแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณแม่นี่ฝันเมื่อคืนนี่บ่คะ
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะสาวหนิงมาตามมื้อวันศุกร์เนาะค่ะ
ครับผม
มาถามมาตามวันศุกร์ช่วงค่ำๆแน่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่นี่ก็เลขเขาเนาะค่ะเลข
ครับ
ค่ะ
เขา
ได้ข่าวว่าเขาจังๆครับผมท่านผู้ชม
ค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม 2566 เลขแม่กองกับเขาค่ะ โชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ นี่ ครับผม
ค่ะ
นี่เนาะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของคุณแม่ที่เป็นไหมาเนาะครับเนาะเก้าหกเจ็ดครับ
ค่ะ 967ค่ะ 967เนาะค่ะผีผู้เฒ่าเฝ้าต้นคอใหญ่ย่างมาบอกเลขค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ถือว่าเขาของแม่กองค่ะท่านผู้ชมผู้ใดหมุนเอาสีได้ค่ะ
ครับ
ผู้ใดหมุนเนาะค่ะ
เก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เลขออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับผม
ค่ะ ค่ะ
เลขสามตัวนี่กลับหน้ากลับหลังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ แม่กองก็ถือว่าเป็นผู้ที่แม่นเลขค่ะท่านผู้ชมเลขเขามาหลายงวดแล้วค่ะ ค่ะงวดนี้แม่กองสิให้อีกค่ะ แม่กองฝันว่าจังไดนอเมื่อคืนเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแหน่ค่ะ
มื้อ มื้อนี้ มื้อคืนนี้นั่นฝันว่า
ครับ
ลงไปไร่
ค่ะ
พู้นล่ะสนทางป่าช้าพู้น
ครับ
แม่ไปดกหญ้าลกโยขึ้นมานำป่ายางก็ค่ำแล้วก็ขึ้นมา
ค่ะ
อาบน้ำอาบในแล้วกินข้าวกินน้ำก็เข้าบ่นอนไหว้พระก็นอน
ค่ะ
บัดนี้ก็นอนดึก ประมาณตีตีตีหนึ่งหกทุ่มตีหนึ่งนี่ก็หูเมียขึ้นมา ก็เลยนอนอีกวันนี้วักสอง
ค่ะ
บัดนี้ ตีสามเข้าตีสี่แม่ฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่า ฝันว่าได้ขับรถ
ขับรถ
ฝันว่าได้ขับรถ
ฝันว่าได้ขับรถ
รถอิหยังล่ะคะ
ครับ
รถปิกอัพแม่น่ะนะ
คุณแม่
อืม ครับ
นายบ่เคยขับขับจักเทีย
อืมครับ
รถปิกอัป
เคยขับแต่มอเตอร์ไซค์
ครับ
อืม
รถปิกอัป รถกระบะเราเนี่ยเนาะครับเนาะ
รถกระบะรถปิกอัพนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ขับวันนี้คันว่าขับก็บ่ได้จับพวงมาลัย
อืม
มันพาแล่นไปแล่นหัวสุกหัวส้นไปรถกะลาย
ครับ ครับ
ค่ะ
รถเขาก็หน่วยลายหน่วยลายหน่วยลายมา
ครับ
อืม
แล่นไปไปไกลแล้วทางลาดยาง
ครับ
ค่ะ
แล่นเป็นดวดดวดดวดอ้าวกูบ่ได้ขับ มันคือได้ไปว่ะ
ครับ
ค่ะ
จังไหนจังไปบัดนี้ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆขับไปไกลไปกวงอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
บาดนี้ เห็นคนแดนมาตัดรถบัดนี้
ครับ
ตำตำโดด
อื้อฮือ
ครับ
ตำตำเฮ้อตายแล้วน้อว่าสันน้อว่า
ค่ะ
ดวงไปใส่กกใหม่อีก
ครับ
รถกระมุนอุ่ยปุ้ยได้
รถรถนั่นบ่คะ
ครับ
ทางหนานั่น
รถด้วงไปใส่กกไม้
แม่น
โอ้
บ้านนี้ แม่แนมกกใหม่เดี๋ยวก็มาแนมเบิ่งคน มันน่ะลุกมางูมางี้ขึ้นมันเป็นผีบัดนี้
ครับ
ค่ะ
โตบากไงลำสูงแม่ก็แดนจะแม่นแดนแดนหายแดนหึ่นแม่ญาติเทิง
ครับ
อืม
ห้องเทิงแดน
ครับ
แดนบัดนี้แดนจนเมื่อยจนอิดจนแหน่ซอยแหน่ซอยแหน่ซอยแหน่
ครับ
โอ้
ก็ว่าจังสั่นบัดนี้
ค่ะ
ก็บัดนี้เนาะแลนอิดแดนเมื่อยสิเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะว่า แดนคักแดนแน่บัดนี้ก็เลยพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นั่นว่ายาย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 จะเป็นอิหยังยายยาย
อืม
ค่อยฝันเฒ่าก็เลยหูเมียขึ้นมาความฝัน
เพิ่นปลุกบ่คะ
ปลุกเทิงคุ้ยเทิงปลุก
อืม
อืม
ย่านได้
ควาย
แม่กลองนี่
ควายนี่คือเขย่าแม่นบ่ครับ
เขย่าคนคนไทยเขาเอิ้นเขย่าคนอีสานนี่เอิ้นคุ้ย
อืม ครับ อืม อืมควายคือ๋ยู้คือซุก
อ อ
โย่คือสุก
ยู้ซุกอา
คือนี่ครับ เพราะว่า เพราะว่ามี FC เพิ่นฟังภาษาอีสานเราก็บ่ค่อยเข้าใจเนาะครับเนาะ เพิ่นอาจจะฟังบ่เข้าใจก็แปลเสริมไปนำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ควายนี่คือภาษาอีสานบ้านเราก็คือเขย่าเนี่ยครับ
ค่ะ ปลุกเนาะค่ะ
ครับ
ปลุก
ปลุกให้คุณแม่นี่ตื่นค่ะ
บ่ บ่แม่นคำลามกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ปลุกให้คุณแม่ตื่นเนาะค่ะเพื่อว่า
ครับ
ค่ะ
เพิ่นฝันเพิ่นร้องสะเดิดสะเดอ
ครับ
คุณแม่ก็ตื่นขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้ว คุณพ่อนี่เพิ่นว่าจั่งใดแหน่คะ
เพิ่นว่ายายจะเป็นอิหยังยายข้อยฝันว่าได้ขับรถว่าซั่นข้อยไปตำคนตำต้นไม้เว้าให้ตาฟัง
อืม ค่ะ
บัดนี้บัดนี้ตาย โอ้ตำตายแล้วโง่มาแล้วเป็นผี
อืม
ผีผู้บักใหญ่เทิงลำเทิงสูงน่ะไล่
อืม
ข้อยข้อยว่าเว้าให้ตาฟัง
ครับ
ค่ะ
ว้ายยายเจ้าคือเว้าเป็นตาย้านแท้เพิ่นว่า
โอ
ครั้บ
ย้านแหล้วข้อยก็แล่นหัวซุกหัวซุนจนเจ้าได้ปลุกข้อยน่ะตาเอ้ยว่า
อืม แล่นสะเดิดสะดือเนาะครับเนาะ
อืม แล้วตื่น
ไหลไปเลย
แม่น
ขึ้นมาถามกันว่าซั่นซะว่าเป็นหยังคือไหล
แม่นเป็นหยังจั่งใดตา
ครับ
อืมค่ะ
ว่า แม่ก็ย้าน สั่นสายลายตาเข้า
ค่ะ แล้วรถนี่มันเป็นรถของไผคะคุณแม่
รถอยู่ในบ้านนี่ล่ะ เด้ รถนี่ก็ของลูกของเต้านี่ล่ะขี่ไปเบิดเรือนนั่นล่ะ แต่แม่แม่หั้นบ่เคยขับ
ครับ
ค่ะ
แม่ขับบ่เป็นแม่มีแต่ขี่เขาพาไปไสเขาก็พาขี่ไป
ครับ
ค่ะ แล้วเลขทะเบียนรถล่ะคะคุณแม่
เลขทะเบียนรถนั่นสามแปดสี่หก
สามแปดสี่หก
แม่น
3846เนาะครับ
อืม
นี่เป็นก็เป็นเลขทะเบียนรถเนาะครับเนาะทะเบียนรถที่คุณแม่เพิ่นฝันว่าได้ขี่ครับ
จ้าเลขทะเบียนรถ
ครับแล้วเลขกุญแจนี่คุณแม่
เลขกุญลูกกุญแจนั่นก็จำได้อยู่เจ็ดสี่หนึ่ง
พอจำได้บ่ครับ
เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
741 ครับ
แม
ค่ะเลขกุญแจรถ
่น
ครับผม
ค่ะ
จ้า
ครับ
แล้วอายุของคุณแม่ล่ะคะจักปีคะ
อายุของคุณแม่นั่นหกสิบสี่ปี เข้าหกสิบห้า
64 65 ครับ
หกสิบสี่เข้าหกสิบห้าเนาะค่ะ
แม่นหกสิบสี่เข้าหกสิบห้า
ครับ ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางที่แม่กองเพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากทะเบียนรถเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวเลขจากทะเบียนรถแล้วก็เลขกุญแจ แล้วก็อายุของคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเนาะค่ะ เกี่ยวกับรถเพิ่นว่ารถเพิ่นได้เหยียบผีเนาะค่ะ
จ้า
เหยียบผีแล้วก็ตำต้นไม้ส้นต้นไม้แล้วคุณแม่ก็ถูกผีไล่นำค่ะก็
จ้า โอ้ยไล่จนเมื่อยพู้นแหล้ว
ค่ะก็เกี่ยวกับอายุของคุณแม่นำค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากตีตัวเลขเนาะค่ะ นอกเหนือจากเลขที่แม่กองเพิ่นให้มาก็สามารถตีได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้พูดคุยกันได้เนาะค่ะ แม่กองก็เป็นที่ เป็นผู้ที่แม่นเลขผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่นอ
บ่มีครับ
ค่ะ ทั้งช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่กองหลายๆเด้อค่ะที่แม่กองบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับผม
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่กอง ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เบิร์ดสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณแม่กองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่กองหลายๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับแม่กองของเฮาครับบัดนี้บ่าวต้องพูดก็จะได้มาสรุปตัวเลขของแม่กองให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมได้เบิ่งกันเนาะครับว่าแนวทางตัวเลขของแม่กองเพิ่นให้มามีตัวใดแน่ครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของแม่กองเพิ่นก็ให้ป้ายทะเบียนรถเลขกุญแจ แล้วก็อายุของคุณแม่เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขป้ายทะเบียนรถที่คุณแม่เพิ่นขับ ว่าขับไปส้นผีละลวงไปส้นต้นไม้ครับผม เพิ่นก็ให้มา38 กับ 46ครับผม 38 46ครับผมตัดเหรียญเนาะครับเนาะอย่าลืมตัดเหรียญครับผม 3883 4664 แล้วก็ตัดหน้าตัดหลังเนาะครับเนาะอย่าลืมตัดครับผมเพราะว่าเลข4ตัวตัดหน้าตัดหลังจังจะบ่ได้พลาดครับผมส่วนเลขกุญแจเพิ่นก็ให้มา 741 741ครับผมนี่ก็ตัดเหรียญครับผม 74 47 4114 ตัดหน้าตัดหลัง ส่วนเลขอายุเพิ่นคุณแม่เพิ่นก็มี 64ย่าง65ครับผม 64ย่าง65 64 เต็มเนาะครับเนาะย่าง65ครับผมงวดวันที่ 16ธันวาคม 2566ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูดก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต้องพูดนำเลยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนครับผมคลิปนี้บาทองพูนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ